โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับก็พบกับผมอีกแล้วช่อง MOTO ART ผมนี่ข้างหน้านี้ผมเป็น CBR 500R นี่คลิปนี้ก็ต่อเนื่องมาจากคลิปที่ผมไปเอ่อไปไปเบิ้ลท่อนะเออแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาว่าเอ้ยพี่รถอะไรทำไมปีกมันเยอะขนาดนี้เนาะก็นี่ครับคลิปนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูซะเลยกับเจ้า CBR 500R ครับผมนี่ ทางด้านซ้ายผมก็เป็นรถเจ้าเอ่อเจ้าของรถนี่ครับ
ครับ
พี่แพงนะผม
สวัสดีครับ
แห่งสายบันเทิงพิษโลกครับผม CBR 500R ครับผมนี่ คันนี้นี่ใช้มานานยังพี่คันนี้
ปีกว่าครับประมาณปีกว่า
ปปีกว่า
ใช่ใช่
เออลายสติ๊กเกอร์นี่
อ่าติดติดเองตัดเองครับ
อ๋อลายสติ๊กเกอร์ทำเองด้วยเออถึงว่าแปลกๆนะลายที่
ใช่ใช่ใช่ เราไม่เหมือนใครจริง
อืมลายที่มาจากศูนย์ไม่ใช่ลายนี้นะผมเนี่ย เป็นลายมาใหม่นี่ผมสงสัยมานานแล้วพี่สี่เจ็ดหนึ่งนี่คืออะไรเนี่ย
อ่าซีซีมันครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดซีซีเออเอ้ยเออ
ใช่ใช่ใช่
เอาผมเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้แบบซีซีรถเท่าไหร่นะผมเออนี่
อ๋อตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกเอ๊ะมันก็สี่เจ็ดหนึ่งก็อ๋อซีซีมันก็เลยตอนแรกจะเอาหกเก้าเป็นเลขเลขที่ชอบแต่แบบ
อ๋อ
เอาสี่เจ็ดหนึ่งดีกว่ามันดูแบบเออ
อ๋อนี่ฮะแน่นอนว่า สาวกไอ้มันคือยี่ห้อไอ้
คาบุกิอะไรนะ
คาบุกิเออผมลืมผมลืม
ใช่ใช่คนชอบคาบุกิ
ชอบคาบุกิมา ไหนๆมาแล้วก็ขอของแต่งหน่อยนี่ ขอชิ้นนี้ก่อนเลยพี่มันคืออะ
มันคือวิงวิงใต้ไฟตรงรุ่นอันนี้ก็ตรงรุ่นหมดเลยนะของตรงรุ่นหมดเลย
อ๋อวิงใต้ไฟตรงรุ่นใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ที่ศูนย์เนาะเป็น
ของ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อนี่เนาะ ร้านเดียวกันไหมปีกปีกอันเนี้ยอ๋อนี่นะนี่ให้ดูให้ดูให้ดูนี่ครับ
ร้านเดียวกันครับร้านเดียวกัน แล้วของตรงรุ่นครับอันเนี้ย
ปีกใต้คางปีกใต้ไฟ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเนี่ย แล้วก็ winglet ใช่ไหมผมเรียกถูกเนาะ
ใช่
winglet ด้านข้าง
วิงข้าง
นี่ลงตัวอยู่นะลงตัวอยู่นะนี่ อันซ้ายผม อันขวานี่ winglet winglet อ่า ผมว่าต้องมีคนถามมาซื้อจากร้านไหนอะอ่ะ
ผมมาจากในเพจครับเดี๋ยวผมส่งส่งชื่อเพจให้แล้วกัน
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นให้ตรงเพจเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นเพจให้นี่ โอเคต่อเลยดีกว่านี่ครับชิ้นต่อไปเป็นชิวหน้า
คิวหน้าผมไปสั่งจาก เพจไหนไม่รู้ผมจะไม่ได้เดี๋ยวนี้ลาซาด้ามีขายครับ
อืมโอเคไม่ลงลึกแล้วกันเนาะเป็นชิวหน้าแต่ง อ๋อทรงเดิมมันจะเรียบๆไปอ๋อนี่ครับติดสติกเกอร์
ใช่ใช่เรียบเรียบเลย แต่งแต่งชิ้นแรกเลยนะเดี๋ยวนี้
อ๋อเนี่ยแปะแปะสติกเกอร์เทพผมสติกเกอร์สายบันเทิงครับผม นี่แล้วก็เปลี่ยนน็อต น็อตสีม่วงเนาะ
มันไทเท
ไทเททั้ง
โคได
ทั้งคันเลยไหมเนี่ย ไม่ทั้งคัน
ไม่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 ทันขันนะ
อ๋อนี่ครับผมแล้วก็มี นี่เลยกระจกแต่ง
ใช่เห็นเห็นในเพจห้าร้อยเขาใส่กันว่าเอ๊ะมันแบบ มันเท่ดี ส่วนมากเขาใส่กระจกนินจาสามเอ้สามร้อยมั้งแต่ผมผมไม่ชอบเหมือนใครเออชอบแต่งแนวนี้มัน
อืม อืม อืมผมว่าไอ้นี้มัน
ใช่มันคล้ายๆเหมือนคาบุกิเดียวเหมือนเขาคาบุกิอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้เองครับผมก็ ไฟหน้าก็ไปแรปมาใช่ไหมเนี่ย พี่
อ่าครับครับ
แรปมาเนาะนี่ครับ มือเบรกมือคลัตช์สีแดงอ่ะนี่เดี๋ยวให้ดูข้างหน้าผมเนี่ย มือเบรกมือคลัตช์สีแดง เออเออเออ อีกอย่างหนึ่งคือนี่สีทอง คืออะไรนี่
ใช่ เป็นที่ครอบโค้งครับ
อ๋อที่ครอบโชค
ใช่พวก CBR ห้าร้อยเขาชอบใส่กัน
อ๋อที่ครอบ
มันจะดูมิติให้รถใหญ่ขึ้น
อ๋อครับนี่คือที่ครอบโชคสีทองครับเพื่อความสวยงามครับผมนี่ มันจะดูให้รถมันจะดูเหมือนรถเต็มขึ้นครับผม อกล่างนี่ของเดิมไหมพี่
ใช่ของเดิมครับ
อ๋ออกล่างของเดิมครับผม มีกันรอยถังน้ำมันเป็น
อันนี้อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์หุ้มมา
นะ อ๋อหุ้มเองไง
ใช่ครับ
handmade ครับผมนี่งานฝีมืออีกแล้วที่ครอบเบาะ ของศูนย์เหรอพี่
ผมผมสั่งใน Lazada เอา
อ๋อ Lazada ชิ้นนี้
ทั้งคันแต่ง Lazada หมด
อ๋อนี่ครับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น Lazada เนี่ย
ว่าจะทำสีใหม่ยังไม่ได้ทำเลยรอทำสีล้อทีเดียว
อ๋อ อ๋อเฮ้ย อันนี้คือไอ้ undertail ท้ายเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
ผมมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยเหรอพี่
ใช่ตอนแรกมันจะเป็นไฟดีไลท์สีแดงแต่หน้าฝนมันมันมันช็อตผมยังไม่ได้เปลี่ยนไฟเลย
อ๋อ นี่ โชว์โชว์หน่อยได้ไหมเปิดโชว์หน่อยไฟเลี้ยวอะพี่
มันมันไม่ติดผมถอดออกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
น้ำมันเข้าน้ำมันเข้า
อืมนี่ฮะ undertail ท้าย Lazada เหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ไปหาไปหา search ได้ก็คือ undertail CBR ห้าร้อย R เฮ้ย
ประมาณสี่พันกว่าบาท
อ๋อ ไป search ใน Lazada ได้ครับผม พิมพ์ว่า undertail
ใช่ใช่ครับ
CBR ห้าร้อย R โอเคมาต่อกันที่ อันนี้ ของเดิมไหมพี่
อันนี้ของ CBR สามร้อยครับ
อ๋อของ CBR สามร้อยนี่ใส่ใส่กันพอดีเลยปะ
ก็ นิดหน่อยเยอะนิดหน่อย
อ๋อ
ในผมห้าร้อยเขาชอบใส่กันเพราะว่าของเดิมมันมันมันไม่มีตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยแบบเออมันให้ดูแบบ มันดูสวยกว่าเพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยโอ้โหขี้ดินเต็มโต๊ะหลัง
ครอบโซ่เป็นของ CBR สามร้อย
ใช่ซื้อที่ศูนย์รถเล็กได้เลยของ Honda
อ๋อที่ศูนย์ก็คือมีขายแยกเลยใช่ไหม
สามร้อยกว่าบาทประมาณสามร้อย
อ๋อราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับผมนี่ถ้าใครกำลังแต่ง CBR ห้าร้อย R อยู่แล้วอยากอยากได้ครอบโซ่แบบนี้ก็ซื้อที่ศูนย์ได้เลยครับผม นี่
ก็มีเกียร์โยงสนาม
อ๋อกี่โยง
ใช่ปรับได้ยี่สิบห้าระดับ
ยี่สิบห้าระดับเลย
ใช่นี่นี่ดูเต็มเลย
ผมปรับยังไงผมผมอยากรู้เหมือนกันเนี่ยปรับยังไงเนี่ย
แน่นถอดตรงนี้ครับมันจะเป็นล็อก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 
อ๋อต้องถอดเลย อ๋อต้องถอด
ของแต่งมันจะไม่แค่ถึงแค่นี้เองแต่อันนี้มันปรับได้ถึงข้างหลัง
อืมนึกว่าใช้มือปรับได้เลยต้องไขน็อตก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เกียร์โยง
แล้วก็มี quickshifter
อ๋อนี่คือ
อันนี้ quickshifter อยู่นี่
แบบงัด
งัดตบได้เลย
อ๋องัด ไม่ต้องไม่ต้องกำคลัตช์ใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องกำครับ
เท่าไหร่พี่ quickshifter
ซื้อมาประมาณสองพันห้าแล้ว
สองพันห้า quick
แล้วก็ติดตั้งเอง
ใส่เองด้วย
ใช่ ถ้าให้ร้านใส่ก็ประมาณพันนึง
quickshifter อ๋อยี่ห้ออะไรนะ
ของ อี ที ยู ครับตรงรุ่น
ของอะไรนะ
อี ที ยู
อี ซี ยู Quick Shifter สองพันห้าร้อยบาทนะครับผมนี่มาพร้อมเกียร์โยงครับผมใส่เองด้วยครับผม
จะโยงสี่พันนะอันนี้
อ๋อเกียร์โยงสี่พันเลย
ใช่คนละคนละส่วนกัน
อืมโอ้แต่ผมชอบ winglet มาก นี่
ใช่
เนี่ยขนาดหมวกกันน็อกยังเป็นคาบุกิครับผม เดี๋ยวผมขอลองคร่อมหน่อยพี่ว่า feel feel เกียร์โยงเป็นไงอันนี้อันนี้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่นะจะลองคร่อมให้ดู
ได้ได้ได้
อันนี้ไม่เคยปรับโช้คอะไรใช่ไหมพี่เหมือนเดิมปะ
โหลดโหลดหน้าหน่อย
โหลดหน้ากี่นิ้ว
นิ้วขึ้น
อันนี้โหลดหน้านิ้วครึ่งนะเฮ้ยโหลดหน้านิ้วครึ่งมาเนี่ยครับสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นไง ได้ไหม feel เกียร์โยงก็ประมาณนี้เนาะโอ้ได้เนี่ย ปกติมันอยู่เกียร์อยู่ไหนพี่ปกติ
มันจะต่ำกว่านี้ประมาณประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะเออเนี่ยปกติมันจะประมาณนี้นะเนี่ยแต่พี่เขาไปใส่เกียร์โยงมาก็จะประมาณนี้เลย
นั่นแหละนั่นแหละนั่น
ซิงๆหน่อย
เข้าโค้งมันจะง่ายขึ้นมัน smooth ดี
อันนี้อันนี้ ใส่แฮนด์หมอบไปอีกบ้างหรือว่าติดแล้ว
จะอ่าผมมีโครงการอยู่จะใส่แทน
อ๋อมีโครงการใส่แฮนด์หมอบอยู่นะโอเคผมนี่ครับประมาณนี้นะถ้าหมอบก็ประมาณนี้เลยนี่
ใช่
ผ่านผ่าน อ๋อลืม ชิ้นส่วนสำคัญท่อลืมรีวิวไปเลยเป็นท่อ Akrapovic ปลายดาบครับผมเนี่ย อันนี้คืออะไรนะพี่
การกัดกัดพวกเขาเรียกกัดคอท่อเอ้ยกัด
กัดกันความร้อนนะ
ใช่ใช่ใช่เขาเรียกกัดกัดสลิปออนอะไรพวกเนี้ย
อืม อ๋อ
เพราะว่าปกติมันจะโล่งๆท่อน้อยๆผมแบบอยากให้ดูมิติรถให้มันให้มันใหญ่ใช่
อ๋อซื้อมาเพื่อให้มิติรถมาดูเต็มนะผมนี่
ใช่
CBR 500R แต่งลงตัวทีเดียวเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าอีกทีหนึ่งครับผมนี่ เผื่อเป็นแนวทางในการแต่งของใครหลายๆคนครับผมนี่ครับ ปีกใต้คางพร้อม winglet ครับผมไหนๆมาแล้วฟังเสียงท่อนิดนึงได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เบิ้ลได้ปะนิดนึง
ได้ได้ได้
นิดนึงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวฟังก่อนอ่าอ่า นิดนึงนิดนึง
ไม่ไม่ดังมากครับ
นุ่มๆไม่ดังมากนี่ครับ อ่า ก็จะขออนุญาตเขานิดนึงนิดเดียวนิดเดียวครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่แพนมากครับที่ให้รีวิวรถ CBR 500R ผมเนี่ยก็ใครที่ชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ